ฉันบอกให้ปล่อยไงฉันจะกลับไปฆ่าไอ้หมอนั่นให้ตาย
เหนือเมฆ นายไม่มีสมองเลยไงฮะ นายรู้ไหม ถ้าเมื่อกี้จะไม่ช่วยนายไม่ทันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับนาย
แล้วทำไมจะไม่รู้
นายคนขอให้ฉันช่วย
ขอให้ช่วย งั้นเหรอ ก่อนหน้านี้นายเป็นคนบอกฉันเองว่าฉันไม่รู้จักเคารพกติกา พอตอนนี้บอกให้ฉันขอให้นายช่วย สรุป ฉันเชื่ออะไรได้บ้างกับคำพูดของนาย โอ๊ย ก่อนหน้านี้ฉันโทรหานายนะ ขับรถบ้าเลยเนี่ย ไอ้ภูผา แต่นายไม่รับสาย ตอนนี้ต้องการอะไรอีก
นายต้องการให้ฉันขอโทษยังไงนายก็พูดมา
ไล่นทีออกไปซะ แล้วเปิดตัวฉันต่อหน้าผู้คน
ไม่ได้
นายนี่มันเลวจริงๆ